สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะมีต้นไม้หลายต้นที่ เรากำลังดูแลเขาอยู่ ตอนแรกๆต้นไม้ก็อาจจะมีความสวยงามอยู่ค่ะแต่พอนานวันเข้าใบของเขาก็อาจจะมีผิวที่หม่นหมองลงหรือใบแห้งกร้านมากขึ้น เราจะมีวิธีการดูแลต้นไม้ให้เขามีใบที่สวยงามกลับคืนมาได้อย่างไรหรือดูแลต้นไม้ที่มีใบที่เริ่มเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาให้ดูดีขึ้นมาคลิปนี้ค่ะจะมีวิธีการที่อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามและลองนำไปใช้ดู ซึ่งก็จะช่วยทำให้ใบของต้นไม้ของคุณผู้ชมค่ะมีความสวยงามขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปจัดเตรียมหาอุปกรณ์ที่จะช่วยเสริมให้ต้นไม้ของเรามีความสวยงามขึ้นมากันก่อนนะคะ จะมีอยู่2สิ่งด้วยกันนั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวกับสำลีค่ะ เมื่อได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำกันเลยนะคะด้วยการนำน้ำมันมะพร้าวเทลงบนก้อนสำลี แล้วเช็ดทาใบโดยเริ่มจากตรงกลางของโคนใบลงมาจนถึงปลายใบก่อน เสร็จแล้วจึงเช็ดตามแนวขวางทางซีกใบกึ่งกลางด้านขวาแล้วก็เช็ดตั้งแต่โคนใบไล่ลงมาถึงปลายใบข้างล่างค่ะตามที่เห็นในคลิปวิดีโอจากนั้นจึงเช็ดไปทางใบด้านกึ่งกลางซีกซ้ายตั้งแต่โคนใบไล่ลงมาถึงปลายใบเหมือนกันแล้วก็เช็ดให้ทั่วสม่ำเสมอทั้งใบ สำหรับการนำน้ำมันมะพร้าวมาเช็ดให้กับใบของต้นไม้นะคะมีประโยชน์หลายอย่างด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ช่วยทำให้ใบปลอดภัยจากเชื้อโรค แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะเขาจะมีคุณสมบัติเป็นยาฆ่าเชื้อโรคต่างๆทั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อยีสต์เชื้อไวรัสแล้วก็โปรโตซัวได้นอกจากนี้ค่ะก็ยังช่วยสมานรอยแผลของใบที่แตกหรือฉีกขาดของใบไม้ได้ด้วย ส่วนในเรื่องของการ ทำใบที่แห้งกร้านนะคะให้กลับมามีชีวิตชีวา น้ำมันมะพร้าวก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ช่วยได้ดีทีเดียวก็จะช่วยให้ใบของต้นไม้กลับมาชุ่มชื่นใบจะเด้งแล้วก็แจ่มวาวสวยปิ๊งทันตาเห็นเลยค่ะที่สำคัญจะช่วยในเรื่องของการลด รอยแล้วก็ ที่เป็นปื้นนะคะที่กระดำกระด่างบนใบของต้นไม้ให้เจือจางลดลงหรือหายไปได้ด้วยเมื่อเสร็จใบแรกแล้วก็ทำแบบนี้กับใบต่อไปที่เหลือจนครบหมดทุกใบค่ะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะว่าผลที่ได้เป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะใบไม้ทุกใบจะสวยแบบทันตาเห็นจะมีความเด้งแล้วก็ใบชุ่มชื่นขึ้น ใบเขาจะทรงตัวอยู่ได้นะคะแล้วก็ จะมีความรู้สึกว่าใบมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็ใบสดใสมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีการนี้ค่ะไปดูแลต้นไม้ของคุณกันได้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ต้นไม้ของเรามีความสวยงาม แล้วก็อยู่กับเราไปอีกนานแสนนานค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ